สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราคุยใน map Meme Sea กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปฟาร์มเกาะต่อไปนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน อี พี ที่สี่กันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเกาะสัตว์ทะเลทรายกันนะครับอ่า ก็จะเป็นเกาะที่ฟาร์มตั้งแต่เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบไปถึง เท่าไหร่นั่นแหละครับอ่า วิธีไปก็ให้ท่านผู้ชมมามุมนี้เลยนะครับ เนี่ยหรือว่า เราก็ใช้ที่ mark เนี่ยแหละครับ ไปที่เข็มทิศนะครับ ก็จะมีให้กดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเสร็จแล้ว เราก็เดินทางไปที่เกาะทะเลทรายกันได้เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็ไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ นี่ ถ้าให้แนะนำฟาร์มนะครับอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมไปฟาร์มในเซิร์ฟวีนะครับมันจะฟาร์มได้ดีนะครับจะได้ไม่มีคนมันต้องมากวนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่เกาะทะเลทรายกันแล้วนะครับผม แล้ว quest แรกกันนะครับ เราก็จะไปที่ quest แรกกันนะครับอ่าไปสิครับเออไปแล้วครับที่ quest แรกก็เราก็จะไปเดินตรงมาทางนี้นะครับ นี่แหละครับอยู่ด้านซ้ายของเราเลยนะครับ นี่นะครับเป็น quest แรกนะครับ อืม ก็ท่านผู้ชมมารับ quest ตรงข้างๆนี้นะครับ แล้วก็มาฟาร์มเลเวล กันได้เลยนะครับ เออนี่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ในเกาะทะเลทรายนะครับ ก็จะเป็นอ่าแมว เอ่อเนี่ยครับ <laughs> เป็นนางแมวอีกแล้วนะครับก่อนนี้เป็นเกาะแมวนะครับแม่ quest ตรงนี้ครับ แล้วก็ตีมอนได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่า ต่อไปก็ท่านผู้ชมเดินตรงมาทางนี้เลยครับ เนี่ยตรงมาตรงมา ตรงมานะครับ นี่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นปลานะครับเออนี่เป็น เอ่อปลาทูนะครับปลาทูแต่แต่ว่ามีตัวเดียวนะครับ แต่ก็มีเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ปลาทูปลา one two three four five นะเออ โอเค ก็ท่านผู้ชมฟาร์มตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อ quest ตรงกลางนะครับ นี่ครับตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมนะครับ เดินมาจากตรงนี้เนี่ยตรงไปเลี้ยวขวานะครับ ก็ถึงตรงกลางแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ะอ่ะเมื่อกี้ยังเป็นแมวดีๆอยู่มันอยู่นี่ มาเป็นกล่องซะแล้วโอ้โห มันก่อนที่ไม่ค่อยมีอะไรสมส่วนนะครับ โอเค ก็จะเป็นฟาร์มตรงนี้ตรงนี้ก็คือมอนจะห่างกันหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นบริเวณกว้างนะครับ รับ quest แล้วก็ตีได้เลย ต่อไปก็จะเป็นบอสเลยนะครับบอสนี้ บอสตัวนี้ก็จะมีของ drop ด้วยนะครับ เออ นี่ครับบอสตัวนี้เลยครับบอสสามเหลี่ยม เออ โอ้ว้าวเหลี่ยมมากครับเหลี่ยมจริงๆโอเค บอสตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ก็จะบวกพลังชีวิตห้าร้อยพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วนะครับ ความเร็วการเดิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ครับใส่บนหัวนะครับอืม ก็จะประมาณนี้ โอเค บนหัวนะครับใส่บนหัวตรงนี้เลยนะครับเออรับ quest นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมตีสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวคลิปจบไวเกินเอ้ย เนี่ยครับผมใช้คาตานะเลย นี่ปึ๊บนี่ ตีตึ๊บตึ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปเป็นคลิปนี้แถวนี้มันไม่เยอะนะครับเพราะว่า ไม่ได้ฟาร์มเยอะเกาะนี้มีแค่ประมาณสี่ส่วนเองบ๊ายบาย